สิ่งแรกที่เห็นเลยบรรณารักษ์เนี่ยคือคนเฝ้าห้องสมุดมีหน้าที่แค่นั้นยิ้มสวยๆอยู่หน้าเคาน์เตอร์
ใช่นั่นคือภาพ
ให้บริการยืมคืน
นั่นคือภาพเบื้องหน้าที่เขาเห็นกันเนาะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าจะเปรียบอาชีพบรรณารักษ์ของเราอ่ะมันก็เหมือนสิ่งที่เราเห็นเบื้องหน้ามันก็เหมือนกับภูเขาน้ำแข็งซึ่งเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งเล็กๆที่เราเห็นว่าโอเคเขานั่งเฝ้าหนังสืออยู่เขานั่งบริการตอบคำถามอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเบื้องลึกเบื้องหลังของงานของเราอ่ะมันมีเยอะกว่านั้นมากกว่าที่จะเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งที่ทุกคนเห็นกันอยู่
อืมบรรณารักษ์ไม่ได้เป็นแค่คนเฝ้าหนังสือใช่ไหมแล้วเราทำอะไรบ้างอะ
ขั้นตอนกระบวนการของมันจะมาบริการมันก็คือตั้งแต่เริ่มจากเราซื้อหนังสือเข้ามาเราแคตตาล็อกแคตตาล็อกก็คือการจัดการให้หมวดหมู่ของหนังสือเนาะที่รู้จักกันเยอะๆก็คือดิวอี้หมวดศูนย์ศูนย์ถึงเก้าร้อยก็จำแนกตามเนื้อหาจัดหมวดหมู่เสร็จปุ๊บแล้วก็จะต้องทำการนำข้อมูลลงฐานข้อมูลต่างๆ
อืม
อ่ามีการทำบรรณานุกรมหรือว่าการแนะนำหนังสือให้บริการแล้วอ่ะเราก็ยังจะต้องจัดกิจกรรมต่างๆอะไรแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะหลากหลายอยู่
ของการจัดกิจกรรมในห้องสมุดเนี่ยมันก็เป็นการกระตุ้นการอ่านเพื่อให้คนเนี่ยสนใจเข้ามาหนังสือหรือใช้บริการห้องสมุดมากขึ้น
ใช่แล้วก็คือเป้าหมายการจัดกิจกรรมอ่ะมันก็จะมีตั้งแต่การกระตุ้นให้เขาอ่ะเดินเข้ามาเห็นว่าเอ่อตรงเนี้ยเรามีทรัพยากรมีหนังสืออะไรบ้างเพื่อที่จะให้เกิดการเข้ามาใช้งานเข้ามาใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่จนถึงกระทั่งส่งเสริมใส่
อืม อืม
การอ่านซึ่งก็คือ
อืม
เบื้องต้นอ่ะทุกคนมันก็จะต้องอ่านแบบอะไรที่มันบันเทิงอ่ะเริ่มต้นจากความบันเทิงก่อน
อืม อืม
แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปสู่ อ่าเรื่องราวสาระวิชาการอะไรต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย
ใช่เพราะว่าหนังสือในห้องสมุดเนี่ยมีหลากหลายมากมีตั้งแต่นิยายเรื่องสั้นวรรณกรรมจนหนังสือความรู้หนังสือวิชาการหนังสือเรียนเนาะหนังสือคู่มือประวัติศาสตร์ต่างๆมีครบทุกหมวดหมู่มันก็เลยเป็นแหล่ง่ที่ถ้าใครต้องการที่จะค้นคว้าหาข้อมูลอะไรก็สามารถไปที่ห้องสมุดได้เลย
ใช ใช่
เราก็จะเจอกับบรรณารักษ์ เห็นไหมคะแค่ข้อแรกก็เห็นแล้วว่าบรรณารักษ์อ่ะไม่ได้มีหน้าที่แค่เฝ้าห้องสมุดนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิดว่าบรรณารักษ์เนี่ยมีหน้าที่แค่เฝ้าห้องสมุดและยิ้มสวยๆนะไม่ได้นะไปนะคะข้อที่สองมีคนมองว่าบรรณารักษ์เนี่ยภาพลักษณ์นี่คือป้าเหมือนป้าใส่แว่นหนาๆลุคเนิร์ดเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเป็นยังไง